เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับ การทำคลิปนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ ป่วยครับผมช่วงนี้มีโควิดนะครับผมก็ติดไปกับเขาด้วยเพิ่งรักษาหายแล้วก็เลยทำให้คลิปหอกนะครับของเกมนารากะเนี่ยดัน มาออกตอนที่เกม เปิดมาแล้วหลายวันเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปของกระบี่ของดาบคาตานะดาบใหญ่ไปแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือหอกแล้วก็มีอาวุธใหม่ด้วยก็คือมีดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนนี้มาพูดถึงหอกกันก่อนนะครับผมสำหรับอาวุธหอกนะครับ ก็ ในระหว่างบันทึกอาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะครับไงก็ต้อง ขออภัยล่วงหน้าด้วยเลยนะครับผม โอเคสำหรับอาวุธหอกนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอาวุธระดับ เรียกว่าไงเดียเป็นอาวุธที่ยอดฮิตมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่โจมตีระยะไกลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็การโจมตีของหอกเนี่ย มันจะมีการพุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับผม คือเราโจมตีแล้วเราก็จะพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับซึ่งอาวุธนี้นะครับผมเป็นอาวุธที่รวดเร็วโจมตีได้ กว้างครับแล้วก็เป็นอาวุธที่ pro player ส่วนใหญ่แนะนำใช้กันนะครับผม ซึ่งมันจะดีกว่าอาวุธยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับแถมมันยังเป็นอาวุธที่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมซ่อนอยู่เยอะมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าใครที่ฝึกฝนจนเซียนแล้วนะครับก็จะใช้อาวุธนี้ได้แบบ เรียกว่าหลากหลายประโยชน์มากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีพื้นฐานที่เขาให้มาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีคลิกซ้ายนะครับ ชาร์จโจมตี ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ชาร์จ โจมตีธรรมดานะครับ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นคลิกขวาแล้วครับ เสียงเด็กดังมากเลย โอเคแล้วก็ชาร์จคลิกขวาหัวข้ามไปเลยครับแล้วก็ Dragon Slayer ปึ๊ก เดี๋ยวเราค่อยมา <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาสอนกันครับท่านี้ แล้วก็ นี่ครับท่าควง1กระบวนท่า ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ basic ก่อนเลยนะครับคือการโจมตีธรรมดาเดี๋ยวผมขอไปตีที่โล่งๆแล้วกัน ยังไม่อยากตีพี่บอทเรา การโจมตีก็เหมือนกับอาวุธอื่นทั่วไปนะครับ1 2ชาร์จโจมตีคลิกขวาก็1 2ชาร์จโจมตีนะครับอันนี้คือคลิกซ้ายนะครับ1 2 3แล้วก็อันนี้คลิกขวานะครับ1 2 3โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเราแทบจะไม่โจมตี3ครั้งอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ครั้งที่3คุณจะโดนแพรี่นะครับถ้าคุณตีแบบนี้ <laughs> โอเคทีนี้เรามาดูท่าชาร์จโจมตีครั้งหนึ่งอันนี้คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายมีการชาร์จ2จังหวะนะครับผมถ้าคลิกซ้าย ครั้งแรกก็จะเป็นเหมือนกับท่าสุดท้าย เหมือนกันนะครับแล้วก็คลิกขวา คล้ายกันครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่เนี่ย คือท่านี้ครับ Dragon Slayer นะครับผมท่านี้ถ้าหากว่าเราปล่อยการโจมตีในชาร์จที่2โดนศัตรูนะครับ มันจะต่อด้วยท่าใหม่ เดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อน ให้เราปล่อยการโจมตีตอนเราชาร์จนะครับคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ครับผมให้ ทันในจังหวะที่2นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู1 2ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คลิกขวาบ้างนะครับ1 2 อันนี้ไม่ทัน1 2ปึ้งจะพุ่งเข้าไปตีอย่างนี้นะครับคือ Dragon Slayer ทีนี้ถ้าเราใช้ใส่ศัตรูพอดีนะครับมันจะทำให้เราต่อเป็นท่านี้ได้ครับผม ซึ่งเป็นท่าที่โจมตีกว้างนะครับแล้วก็รัวมากมันจะเหมาะสำหรับการตะลุมบอลอย่างดีเลยครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู แล้วก็กดคลิกซ้ายต่อรัวๆนะครับมันจะเป็นท่านี้ ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างนะครับเมื่อกี้คือคลิกซ้ายเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือคลิกซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดภาพไปดูนะครับผมการโจมตีด้วยคลิกซ้ายนะครับ คือมันจะไปจบด้วยการชาร์จโจมตีนะครับซึ่งมันแรงกว่าใช่แต่ข้อเสียก็คือถ้าศัตรูแพรี่รอนะครับผมการโจมตีครั้งสุดท้ายเรามีโอกาสที่จะโดนแพรี่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะ ทำการชาร์จ Dragon Slayer นะครับให้กดคลิกขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูว่ามันแตกต่างจากคลิกขวายังไงนะครับ นี่คือคลิกขวานะครับ นะครับ เห็นไหมครับ การโจมตีด้วยคลิกขวาเนี่ยมันมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าการโจมตีหลังจาก ตอนตัวท้องนะครับ ตัวละครของเราจะไม่ชาร์จโจมตีครับเพราะฉะนั้นศัตรูจะแพรี่ไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำให้คลิกขวาดีกว่านะครับผมมาดูอีกรอบหนึ่ง นี่คลิกขวานะครับ ฟึบฟึบเนี่ยกว่าเราจะชาร์จโจมตีก็นานเลยครับผม ซึ่งมันก็จะประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ มันจะมีคอมโบที่เพื่อนผมคิดขึ้นมานะครับอันนี้ผมเอามาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งเพื่อนผมเล่นหอกเป็นหลัก หลังๆผมก็เริ่มชอบแล้ว ปกติแล้วเวลาเราเล่นหอกเราจะโจมตีแค่2ครั้งนะครับแล้วก็ต่อด้วยการชาร์จเลยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมในคอมโบพื้นฐานนะครับก็คือคลิกซ้าย2ทีแล้วต่อด้วยชาร์จโจมตีนะครับจะชาร์จคลิกซ้ายคลิกขวาก็ได้ครับขอแค่กะจังหวะ Dragon Slayer ให้ตรงนะครับเดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่ง โอเคครับเราก็จะได้คอมโบ ที่ยาวมากๆของหอกมานะครับผมก็คือคลิกซ้ายคลิกซ้ายแล้วก็ชาร์จนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับผมเพราะว่าเวลาเล่นจริงๆอ่ะถ้าหากว่าเราได้เนียนใช้ท่านี้นะครับ บอกเลยว่าทำ damage มัน การโจมตีการทำ damage มันจะดีขึ้นเยอะเลยครับผม ทีนี้เรามาดูท่าฟันเสยของหอกกันบ้างนะครับ ก็กดนั่งและคลิกขวานะครับฟึบ โอเค ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมาก กดนั่งและคลิกขวาคลิกขวาอีกรอบเพื่อฟาดก็ได้ หรือถ้าล้ำกว่านั้นนะครับผมเราใช้วิธีการวิ่ง แล้วก็กดนั่งจะสไลด์นะครับแล้วคลิกขวาปุ๊บ ฟาดแล้วก็ต่อด้วยชาร์จก็ได้เดี๋ยวผมลองทำให้ดู เดี๋ยวผมจะสไลด์เข้าไปกดนั่งคลิกขวาแล้วก็ต่อด้วย Dragon Slayer ดูนะครับมาดู นี่ครับมันก็จะเป็นการเปิด combo ที่ค่อนข้างดุดัน โอเค combo นี้จะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราตี2ครั้ง แล้วเราชาร์จเนี่ย ช่วงพุ่งไปเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน parry ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะชุลมุนนะครับยังไงก็ น่าจะ โดน parry ได้ยากนะครับผมไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็แถมท่านี้มันค่อนข้างเร็วมาก ถ้าหากว่าใครกะจังหวะไม่เก่งก็โดนเต็มๆแน่นอนนะครับผม โอเคทีนี้ผมขอแถม อีกหนึ่งท่านะครับ ปกติแล้วเวลาเราเล่นหอกนะครับผมเราจะอย่างที่ผมบอกว่าเราจะไม่ตีจังหวะที่3นะครับจังหวะเนี้ยผมจะไม่ใช้ แล้วถามว่าเราจะ cancel มันได้ยังไงนะครับมีหลายวิธีด้วยกันนะครับแต่ที่ผมจะแนะนำให้เลยก็คือการกดนั่งนะครับ ปุ่ม C นะครับผมที่เรากดนั่งเนี่ย มันสามารถใช้ในการยกเลิกแอนิเมชันได้นะครับคืออย่างเช่นเดี๋ยว ผมลองใช้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับปกติแล้วนะครับเวลาเราตี2ครั้ง1 2ครั้งที่3ในศัตรูจะรอ parry ใช่ไหมครับ1 2ศัตรูจะรอ parry เราสามารถยกเลิกการโจมตี ครั้งที่3อันนี้ได้นะครับผมด้วยการกดนั่งนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมลองใช้ใส่ศัตรูให้ดู โอเคหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม1 2นั่ง1 2นั่ง นั่ง โอเคครับซึ่งการทำแบบนี้มันดียังไงมันดีตรงที่ว่า เราจะไม่เปิดช่องให้ศัตรูแพรี่เลยนั่นเองนะครับยิ่งศัตรูเป็นคนที่แบบรอแพรี่ในจังหวะที่3เนี่ยเจอสูตรนี้ไปผมบอกเลยว่า หัวร้อนแน่นอนนะครับผม หรือว่าคุณจะล้ำกว่านั้นนะครับผม เป็นการตี2ครั้งกดนั่งและคลิกขวานะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อด้วย Dragon Slayer ก็จะเป็นคอมโบใหญ่เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับผมว่าให้ฝึก ใช้ให้ชินนะครับผมก็คือตี2ครั้ง นั่ง ตี2ครั้ง นั่ง ตี2ครั้ง นั่ง อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตีครั้งที่3ครับ คือครั้งที่3เนี่ยมันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่า มันมีโอกาสโดนแพรี่สูงนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าหอกเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ เทคนิคมันเยอะ แล้วก็มีการหลอกล่อ มีการ โจมตีเร็ว มีท่าพิเศษนะครับผม ซึ่งอีท่าเนี่ย มันใช้ได้แค่หอก อันเดียวเลยนะครับผม มีดสั้นนี่ไม่นับนะครับ เพราะว่ามีดสั้นใช้ในการแดช ก็ อธิบายวนไปเยอะหรือเปล่าไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหอกนะครับ โอเคครับผมสำหรับหอกนะครับ ท่าโจมตีที่เสี่ยงต่อการโดนแพรี่ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในระหว่างที่สอนคอมโบผมก็พอสอนไปบ้างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว Jade กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่อัปเกรดบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วง closed beta เนี่ย หอกเป็นอาวุธที่ มี Jade น้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าในตอนเนี้ยหอกก็มีอาวุธที่เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ Razor Swift Scale Rush โอเค Spear Storm Dual Ring ของหอกหมดเลย โอเค เราได้ Jade มา 5 อันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มด้วย Razor Swift ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Razor Swift นะครับผมจะเป็นการอัปเกรด ท่าโจมตีท่านี้นะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ ฟึบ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 จะเป็นการโจมตีแบบแนวตั้งนะครับ ทีนี้ถ้าอัปเกรดแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ฟันทีโดนทั้งจอ <laughs> โคตรเถื่อน ซึ่งข้อดีก็แน่นอนว่าจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ เป็นวงกลมเนี่ย จะโดนเราโจมตีหมดเลยนั่นเองนะครับ ผมเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ระยะของมันนี่แทบจะเต็มจอเราเลยนะครับ โอเค พอก่อน ทีนี้มาดูที่อันต่อไปครับผม Erudition นะครับ ขออภัยด้วยถ้าอ่านออกเสียงผิดนะครับ โอเค ตอนนี้จะเพิ่ม การโจมตีชาร์จ vertical นะครับผม vertical นี่ก็จะเป็นคลิกขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันเป็นไง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นโอเคสำหรับ Jade นี้นะครับ ผมจะเป็นการอัปเกรดคลิกขวานะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนว่าตอนไม่มีเป็นไง ตอนไม่มีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ฟาดทีเดียวจบ โอเค แล้วทีนี้เรามาดูตอนที่มันมีกันนะครับ Erudition โอเค มันจะอัปเกรดท่าคลิกขวานะครับ ซึ่งเป็นท่าใหม่ที่เท่มากเลย โอเค ผมลองใช้ให้ดู พึบ พึบ เห็นไหมครับ อีกรอบนึงครับ ก็ประมาณว่าทำให้คลิกขวาได้2ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ท่านี่อย่างเท่เลยครับโอเคมาดูที่ท่าโจมตีต่อไปนะครับผมหมายถึงว่า มาดูที่ Jade โจมตีต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Spear Storm นะครับผม Spear Storm จะอัปเกรดท่าคอมโบคลิกขวานะครับผม โอเคผมต้องลองใช้อันเดิมให้ดูก่อน บอทหาย โอเคอันเดิมคลิกขวาจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะกดคลิกขวารัวเลยนะครับ2 3เป็นอันนี้นะครับ อีกรอบหนึ่ง1 2 3โอเคทีนี้ผมจะใส่ Spear Storm เข้าไป โอเคท่าโจมตีจะเปลี่ยนไปนะครับผม โอเคมาละนี้ผมจะกดคลิกขวานะครับ เห็นไหมครับ จะมีการหน่วงจังหวะการคลิกขวานะครับทำให้การแพรี่เกิดขึ้นยากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Spear Storm นะครับมาดูที่ Scale Rush กันบ้างครับผม โอเคครับผมสำหรับ Scale Rush นะครับจะเป็นการอัปเกรดท่าพุ่งโจมตีนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเกมนี้ เราสามารถพุ่งโจมตีจากข้างบนได้นะครับอย่างผมปีน ต้นไม้อยู่อย่างนี้นะครับแต่ ผมสามารถกดคลิกซ้ายค้างเพื่อพุ่งใส่ศัตรูได้นะครับ ฟึบ ทีนี้ไอ้ท่า Scale Rush นะครับผมมันจะไปอัปเกรดการพุ่งนะครับจะเป็นการเพิ่มการฟันกวาดรอบหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหมครับฟันกวาดรอบหนึ่ง จริงๆมันไม่มีนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่ Scale Rush ไว้ก็จะทำให้เราสามารถ พุ่งและต่อท่าได้นั่นเองนะครับ ฟึบ อะไรประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับอันสุดท้ายนะครับผม Dual Ring นะครับ Dual Ring จะทำให้การโจมตีคลิกซ้ายนะครับผม จะมีท่าพิเศษเพิ่มขึ้นเรามาดูกันเลย Dual Ring ฟึบ ก็คือว่าเป็นการเพิ่มการหมุนครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับเพราะปกติเราจะหมุนแค่ครั้งเดียว โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เอาภาพในเกมมาให้ดูนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้บันทึกภาพในเกมต้องยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาผมเน้นเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผมก็เลยทำให้ ไม่ค่อยได้บันทึกภาพในเกมมานะครับก็มาสรุปกันตรงนี้นะครับผมสำหรับหอกนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยผมถือว่ามันเป็นอาวุธ ถ้าเปรียบเทียบเป็น tier นะครับผมแน่นอนว่ามันอยู่ระดับ S แน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีทั้งความเร็วในการโจมตีที่เร็วนะครับระยะโจมตีที่กว้างและยาวครับผมแต่มันยังมีลูกเล่นมีท่าโจมตีเยอะแยะไปหมดนะครับผมจึงทำให้ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ ผู้เล่นระดับ top ๆนะครับเขาจะชอบเล่นหอกเป็นหลักนะครับบางตี้นี่เล่นกันทั้งหมด3คนเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ทำได้หลายอย่างจริงๆนะครับแล้วก็ แบบประสิทธิภาพของมันนี่อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปของ Spear นะครับผมหอกก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมยังไงก็ ถ้าชอบเกมนาระกะนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้ผมจะทำคลิปอื่นต่อนะครับผมหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นมีดแหละครับผมอาวุธใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะอัปเดตพวกคลิปเกี่ยวกับการสอนเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมต้องบอกกันว่าผมไม่ได้เป็นผู้เล่นระดับท็อปอะไรอย่างนั้นนะครับผมแค่ชอบเล่นเกมนี้เฉยๆนะครับเลยเอาเทคนิคมาแชร์กันนะครับก็หวังว่าคลิปหอกนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้หัวหน้ารีวายก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ